สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2459 ผู้สร้างคริสตัลไลเซอร์ฮันเซนอยากจะใช้พลังของร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด เพื่อหนีไปจากตาข่ายคริสตัลแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น เขาปล่อยให้ตัวเองถูกคริสตัลตาข่ายจับตัวไปแทน เจ้าเป็นใครกันทำไมเจ้าถึงใช้ความสามารถของ Blood Evil God ได้ ผู้หญิงคนนั้นถามหานเซินที่นอนอยู่ในพื้นราวกับปลาในตาข่าย ข้าเป็นองค์ชาย 16 ของ Extreme King ชื่อของข้าคือไปอี้ ข้าได้รับพลัง Blood Evil Eye มาโดยบังเอิญ ก่อนที่หานเซินจะพูดจบ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็แข็งกร้าว เธอให้ตาข่ายคริสตัลรัดเขาแน่นกว่าเดิม พร้อมกับยกหานเซินขึ้นไปในอากาศ กล้าดียังไงมาพูดโกหกข้า เจ้าเป็นคริสตัลไลเซอร์ที่ปลอมตัวเป็นหนึ่งใน Extreme King Blood Evil Eye คือวิชาจีโน่ของ Blood Evil Eye God มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้มัน นอกจากเจ้าจะมียีนของ Blood Evil Eye God เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือยังไง ผู้หญิงคนนั้นพูดใส่หานเซินอย่างโกรธเกรี้ยว โซ่สสารเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นมาและฟาดใส่หานเซินโซ่สสารนั้นตัดลึกเข้าไปในเนื้อหนังของหานเซินจนเกิดเป็นบาดแผล เผยให้เห็นถึงกระดูก ถ้าเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นคริสตัลไลเซอร์ แล้วเธอจะถามฉันอีกทำไม หานเซินคิดอยู่ในใจ แต่เขาก็พูดออกมาว่าข้าเป็นคริสตัลไลเซอร์ แต่ข้าเป็นเลือดผสม ในร่างกายของข้ามีสายเลือดของ Extreme King อยู่ และข้าก็ยังมีเลือดของ Blood Evil God อยู่ด้วย ก่อนที่หานเซินจะพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นก็ฟาดใส่เขาอีกครั้ง เลือดผสมอะไร การเป็นคริสตัลไลเซอร์ไม่ดีพอสำหรับเจ้าหรือยังไง ทำไมเจ้าถึงยอมสวามิภักดิ์ต่อเผ่าพันธุ์ทาสรับใช้แบบนั้น เลือดของ Blood Eye Evil God อย่างนั้นเหรอ บอกข้ามาว่าเจ้ามีเลือดของ Blood Eye Evil God ได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นโกรธอย่างมาก และเธอก็ฟาดใส่ร่างกายของหานเซินซ้ำๆหานเซินสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ไปยั่วยุนักวิจัยคนไหนอีก อารมณ์ของเธอนั้นแย่มากๆ แต่หานเซินก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่ง เขาสังเกตได้ว่าที่ผู้หญิงคนนั้นโกรธก็เพราะว่าเขาแกล้งทำเป็นหนึ่งใน Extreme King เขาก็รีบพูดขึ้นมาว่า เจ้าเป็นคริสตัลไลเซอร์เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้จักเฟลเครซี่ไหมเฟลเครซี่และข้าเป็นเพื่อนสนิทกัน เจ้ารู้จักเฟลเครซี่อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นทั้งประหลาดใจและสับสน ข้ารู้จักเขา และพวกเราก็ใกล้ชิดกันมากๆ ข้ายังได้เรียนรู้วิชาหนึ่งมาจากเขาด้วย หานเซินพูดอย่างเร่งรีบ เมื่อเขาได้ยืนยันว่าชื่อของเฟลเคซี่มีน้ำหนักกับผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สนใจอะไรกับสิ่งที่หานเซินพูด เธอมองเขาด้วยความดูถูก เฟลเคซี่ใจดีเกินไป เจ้าเป็นคริสตัลไลเซอร์คนหนึ่ง ถึงแม้เจ้าจะเป็นศัตรูของเขา เขาก็ยังยินดีที่จะสอนให้กับเจ้า การได้เรียนรู้วิชาจีโน่จากเขานั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้าใกล้ชิดกับเขาจริงๆ ถึงแม้เธอจะพูดแบบนั้น แต่เธอก็ยังปล่อยหานเซินออกจากคริสตัลตาข่าย เจ้ามีชื่อว่าอะไร เจ้ารู้จักเฟลเคซี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ หานเซินถามขณะที่ยืนขึ้นมาและปัดฝุ่นออกจากตัว ผู้หญิงคนนี้เป็นคริสตัลไลเซอร์จริงๆ ซึ่งทำให้หานเซินประหลาดใจเป็นอย่างมาก จากข้อมูลที่เขาได้รู้มาคริสตัลไลเซอร์ปรากฏตัวหลังจากที่ซีเคร็ตล่มสลายไป และคริสตัลไลเซอร์ก็ไม่เคยมีคนระดับเทพเจ้าอยู่ในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเช่นเดียวกัน แต่ผู้หญิงคนนี้ทำการวิจัยร่วมกับผู้นำซีเคร็ตนั่นหมายความว่าเธอต้องเป็นคนที่ทรงอำนาจในยุคสมัยของซีเคร็ตยังคงปกครองจักรวาลจีโน่อยู่ ผู้หญิงคนนั้นเมินเฉยต่อคำถามของหานเซินเธอหันไปมองที่เขาและพูด เจ้ามีสายเลือดของคริสตัลไลเซอร์ แบบนั้นทำไมยีนในร่างกายของเจ้าถึงได้วิวัฒนาการเร็วนัก ยีนของข้าวิวัฒนาการได้เร็วอย่างนั้นหรือ หานเซินถามและแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้เรื่องอะไร ผู้หญิงคนนั้นมองหานเซินพร้อมกับขมวดคิ้ว แล้วพูดกับตัวเอง นี่ไม่ควรจะเป็นไปได้ คริสตัลไลเซอร์ของข้าจบการทดลองในฐานะความล้มเหลว ร่างกายของพวกเขาอ่อนแอ และสติปัญญาของพวกเขาก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ ทำไมคริสตัลไลเซอร์คนนี้ถึงวิวัฒนาการได้เร็วนัก เมื่อหานเซินได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เขามองไปที่นางและถาม เจ้าเป็นคนสร้างเผ่าพันธุ์คริสตัลไลเซอร์อย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว ไม่ใช่ซะทีเดียว คริสตัลไลเซอร์มีอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ข้าใช้ทรัพยากรของซีเคร็ตเพื่อปรับแต่งยีนของคริสตัลไลเซอร์ ข้าพยายามเร่งกระบวนการวิวัฒนาการของพวกเขา แต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนัก ถึงมันจะได้ผลดีกว่าที่ข้าคาดคิดเอาไว้ แต่ความแข็งแกร่งของทางร่างกายและการวิวัฒนาการของพวกเขาก็ยังถือว่าแย่ พวกเขามีสติปัญญาดี พวกเขาเป็นผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานของข้า และเลฟซีเคร็ตก็เป็นหนึ่งในพวกเขา หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเดินกลับไปที่บ้านต้นไม้ เนื่องจากผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นภัยต่อเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่คิดหนีอีกต่อไป เขาต้องการรู้ความลับเกี่ยวกับที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้มันเห็นได้ชัดว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นบุคคลสำคัญในซีเคร็ตเธอต้องเป็นหัวหน้าวิจัยหรืออะไรทำนองนั้น เธอจะต้องรู้อะไรมากมาย นั่นหมายความว่าเจ้าคิดค้นเรื่องราวของยีนอย่างนั้นหรอ หานเซินถามขณะที่เดินมาถึงประตู ครึ่งหนึ่งผู้นำซีเคร็ตและข้าคิดค้นเรื่องราวของยีนร่วมกัน แต่มันล้มเหลว ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมามองหานเซินและพูดต่อเล็บซีเคร็ตบอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องราวของยีนอย่างนั้นหรอ หานเซินพยักหน้า แต่เขาไม่ได้บอกเธอว่าเขาฝึกเรื่องราวของยีนได้สำเร็จ ถ้าเธอรู้ว่าเขาฝึกเรื่องราวของยีน เขากลัวว่าเธอจะชำแหละตัวเขาเพื่อทำการวิจัยอย่างละเอียด หยุดอยู่แค่นั้น ผู้หญิงคนนั้นพูดกับหานเซินขณะที่กำลังจะก้าวเข้าไปในบ้าน เจ้ายืนอยู่ข้างนอก อย่าได้นำสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้านของข้า ผู้หญิงคนนั้นพูด หานเซินรู้ว่าเธอไม่ได้มีประสงค์ร้ายอะไร เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงที่รักสะอาดที่เป็นโรคย่ำคิดย่ำทำเท่านั้น หานเซินยืนอยู่นอกประตูและพูด เจ้าทำอะไรในช่วงเวลาที่เจ้าวิจัยเรื่องราวของยีนร่วมกับผู้นำซีเคร็ตข้าได้ยินว่ามันเกี่ยวข้องกับยีนขั้นสุดยอด ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปในบ้านและหยิบพลั่วออกมา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มขุดหญ้าบริเวณที่หานเซินเหยียบออกไป ถ้าเจ้าต้องการจะเข้ามา เจ้าก็ต้องลอยตัวอยู่ตลอด ห้ามแตะต้องอะไรที่นี่เป็นอันขาด ผู้หญิงคนนั้นพูด หลังจากนั้นเธอก็ฉีดน้ำหอมใส่หานเซิน หานเซินทำตัวเองให้ลอยตามผู้หญิง คนนั้นสั่ง เขาต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องราวของยีนขั้นสุดยอด และมันยังมีเรื่องก็แซงชูรี่อีก ผู้หญิงคนนั้นพยายามเก็บกวาดบริเวณที่หานเซินเหยียบ และเธอก็พูดขึ้นมา พวกเราวิจัยเรื่องราวของยีน ก็เพื่อสิ่งมีชีวิตจะได้เรียนรู้การใช้ยีนขั้นสุดยอด นี่เลฟเครซี่ไม่ได้บอกเจ้าถึงเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่เลย เขาบอกข้าแค่ว่าคุณสมบัติที่จำเป็นของเรื่องราวของยีนนั้นสูงเกินไป ดังนั้นมันจึงมีขีดจำกัด สิ่งที่เขาจะวิจัยได้หานเซินพยายามที่จะทำหานเซินพยายามที่จะบอกข้อมูลของเขาให้มากขึ้น ผู้หญิงคนนั้นดูไม่รังเกียจอะไร ที่จะบอกข้อมูลกับหานเซินข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเลฟเครซี่ยังวิจัยเรื่องราวของยีนต่อ แต่เขาพูดถูก คุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับเรื่องราวของยีนนั้นสูงเกินไปทำให้ไม่มีใครฝึกมันได้ แม้แต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นโปรเจกต์การวิจัยที่ล้มเหลว ยีนขั้นสุดยอดคืออะไร ยีนขั้นสุดยอดใช้ทำอะไรได้กันแน่ หานเซินถาม ผู้หญิงคนนั้นมองดูหานเซินด้วยสีหน้าแปลกประหลาดและถาม เจ้าเชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้าไหม ทำไมเราถึงถูกถามคำถามแบบนี้อีกแล้วนะ หานเซินสงสัยและรำคาญ นี่มันเป็นคำถามที่เขาไม่อยากจะตอบ หานเซินถอนหายใจและพูด ข้าเคยได้พบกับพวกคนที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า พวกพระเจ้าที่เจ้าพบ พวกเขากล่าวอ้างว่าจะทำคำอธิษฐานของเจ้าให้เป็นจริงใช่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นหลีตามองไปที่หานเซิน หัวใจของหานเซินเต้นรัว เขาเข้าสู่ประเด็นของปัญหาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบตอบกลับไป ใช่ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ